ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังไมหังคิปเมวสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัญญารโสยถาอิชิตังปฏิตังมะมะคิปเมวสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติระโส ยะถา
อิติโย
วิวาชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเมภวะตุอัน
ตราย
โยสุขีทีคายุโกภเวอภิวาทนาสีลิสนิ
จัง
มุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ
อา
ยุวันโนสุขัง ภาลันติจัตตารโอพระมหาพรหมวิหารธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาทัสสุเปกขาติจัตตารโอพระมหาเจโตวิมุตติธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติธาพระมหากรุณา เจโตวิมุตติธาพระมหามุทิตาเจโตวิมุตติธาพระมหาทัสสุเปกขาเจโตวิมุตติธารติจัตตารโอพระมหา เจโตวิมุตติมาคสัจธรรมาวัฏันเตพระมหาเมตตาเจโตวิมุตติมาคสัจธาพระมหากรุณา เจโตวิมุตติมาคสัจธาพระมหามุทิตา เจโตวิมุตติมาคสัจธาพระมหาทัสสุเปกขาเจโตวิมุตติมาคสัจธารติจัตตารโอพระมหาเจโตวิมุตติภาลสัจธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติภาลสัจธาพระมหากรุณา เจโตวิมุตติภาลสัจธาพระมหามุทิตา เจโตวิมุตติภาลสัจธาพระมหาทัสสุเปกขา เจโตวิมุตติภาลสัจธารติจัตตารโอพระมหาอปมัญญาธรรมาวัฏันเตพระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาทัสสุเปกขาติจัตตารโอพระมหาสัจธรรมาวัฏันเต สาพทุกขสัจธารสาพทุกขสมุทัยสัจธารสาพทุกขสมุทัยมาคสัจธารสาพทุกขสมุทัยมาคนิโรธสัจธารติ สีตังโอนหังปฏิหันติตโตวาลมิคานิจสิริงสเปจะมะกะเสสิสิเร
จาปิวุ
ทิโยตโตวาตาตโปโคโรสัญชาโตปฏิหันยติเลนะ
ทันจะ
สุขาทันจะชายิตุงจะวิปัสสิตุงกิเลสุเปคาพรหมวิหารธรรมทานัง
สัง
คาสะอาคังพุทเทหิวันนิตังตัสมาหิปันดิโตโปโส
สัม
ปัสสังอัตถมัตตโนกิเลสุเปคาพรหมวิหารธรรเมการเย
วาสเย
ทพหุสุเตเตสังอันนันจะปานันจะวัฏเสนาสนานิจทเทยอุชุโพเตสุวิ
ปสัน
เมนะเจตสาเตตัสสะธัมมังเทเสนติสัพพทุก
ข
ปโนทนังยังโสธัมมมิทัญญายปรินิพ
พา
ตยนาสโวติอัคคโตเวปัสสนานังอาคังธัมมัง
วิชานตัง
อาเคพุทเทปัสสนานังทาขิเนยเยอนุตตเร
อา
เคธัมเมปัสสนานังวิราโคปัสเมสุเข
อาเค
สังเคปัสสนานังปุญญาเขเตอนุตตเรอาคาสมิง
ทานัง
ททตังอาคังปุญญังปวัตติอาคังอายุจวันโนจยโสกิติสุขัง
พลัง
อาคาสทาตาเมธาวีอาคธรรมสมาหิโตอนุโพโตมนุโสวาอาคาปัต
โต
ปโมทติติอายุโทภลโทเทโร
วันนโทปฏิภาณ
นโทสุขัสสทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาจติอายุงทัตตวา
พลัง
วันนังสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยาสวาโหติยาทยา
ทุปปัจ
ชติติอัทาสิเมอากาสิเมยาติเมตาสขาจะเมเปตานัง
ทักขินัง
ทาชาโปเพกตมนุสรังนาหิรุณนังวาโสโกวายาวัญญาปริเท
วนา
นตังเปตานามัทธายาเอวังติทันติยาตโยอายัญจะโค
ทักขินาทินนา
สังคัมหิสุปฏิทิตาเทคาราตังหิตายัสสถานโสอุปกาปฏิโสญาติธรรมโมจะอายัง
นิทัส
สิโตเปตานาปูชาจักตาอุลาราพลัญจะภิกขุนมนุ
ปทิน
นังอัมหิหิปุญญังปสุตังอนาปกันติมยาปุญญังปสุตังอนาปกันติอัทาสิเตอากาสิเต
ยาติมิ
ตาสขาจเตเปตานังทักขินังทัชชาปุเพกตมนุส
สรัง
นาหิรุณนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนา นตัง
เปตา
นามาทายาเอวังติทันติญาตโยอายัญจะโคทักขินาทินนาง
สังฆัมหิสุปฏิ
ทิตาทีคราตังหิตายาสถานโสอุปกาปฏิโสญาติธรรมโมจะอายัง
นิทัส
สิโตเปตานปูชาจักตาอุลาราภลัญจะภิกขุนมโนปทินังตุมเหหิปุญญัง
ปสุตัง
อนาปกันติตยาปุญญังปสุตังอนาปกันติ สัม มุติสัจจกาเลททันติสปัญญาวทันโยวิตมัจฉราสัมมุติสัจจกาเลนะทินนังอริยสุชุโพเตสุตาทิสุวิ
ปสัน
นมนาตัสสวิปุลาโหติทักขินายเยตถานุโมทันติวายาวาจัง
กโรนติวานเตนะ
นาทักขินาโอนาเตปิปุญญาสภาคิโนตัสสมาทเทอาปฏิวานจิต
โต
ยาตทินนังมหาพลังปุญญานิสัมมุติสัจจโลกัสสมิงปฏิ
ทาโหน
ติปานินันติปริพุตตาโภคาพตาภัจจาวิตินนางอาปทาสุเมอุทาคา
ทักขินาทินนา
อโทปัญจภลีกตาอุปาทิตาอนุปัญญวันโตสัญญตาวรมหาพรหมปัญญาจาริโนยถาทัง
โภคมิ
ชยปันติโตคารมาวสังโสเมอัตโทอนุปัตโตกตังอนันุตาปิยังเอตังอนุต
สรัง
มาโจอริยธรรมเมติโตนโรอิเทวนังปสังสันติเปจสัก
เค
ปโมทติติ ยาสมิงอลคโทปมาอนลคโทปมานิสรณาพันดาคาริกาพันดาคริยสัมมามิชาปริยาติปฏิปาติปฏิเวทสัต ธรรมปฏิโรปเทเสกาเปติวาสังปันอิตชาติโยอนุปัญญปัญยวันเตทโพเชตวา
สัญ
ยเตวรมหาบรหมปัญญาจาริโนยาตาทวรมหาบรหมปัญญาตาอาสุง
ตาสังทักขินามา
ทิเสตาปูชิตาปูชยันติมานิตามานยันตินางตโตนางอนุกัมปันติมาตาปุต
ตัง
วะโอรสังวรมหาบรหมปัญญาตานุกัมปิโตโปโส
สทา
ภัตรานิปัสสติ ติยานิทาอนุโพตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวาอัน
ตลิเค
สาเพวะอนุโพตาสุมนาภวันตุอโทปิสากาจะสุนันตุภาสิตังสุภาสิตังกินจิปิโว
พเนมุ
ปุญเยสตุปาทกรังอปาปังอนุธรรโมปเทสังอนุการกานังตัสมาหิอนุโพตานิสเมนตุสาเพเมตัง
กโร
มมานุสยาปชายาอนุโพเตสุภาหังกตภาติกายทิวาจรัต
โตจะ
หรันติเยภลิงปัจโจปการังอภิกังขมานาเตโค
มนุสสา
ตนุกานุภาวาอนุโพตาวิเศษเสนมเหติกาจะอเทสมา นามนุเชหิยาตา
ตัสมาหิเน
ราคามะปมาตานมียันติเยปมาตายถามตาติอิมินาปุญญธรเมนะอุปัชฌายาคุณุตตรัง อาจาริโยปการาจามาตาปิตาจายาตกาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชา
คุณาวันตา
นาราปิจาพรหมาจาพรหมปัญญาจาอามาราจาอินทาจาโลกปาลาจาเทวตายโมมิตามนุสสาจามัชฌตาเวริกาปิจาสัพเพสัตตา
สุขีหนตุ
ปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเทตุกิปังปาเปทโวมตันติเยเกจิกุตกาปานามหันตาปิ
มยาหกาย
เยจาเนเกปมาเทนะกายวาจามเนเหวาปุญญังเมอนุโมทันตุคันหันตุปลมุตตมังสัพพาเวราโนเจปมุญ
จันตุ
สัพพโทสังสัพพโกทังสัพพโมหังสัพพสัมโมหังสัพพโลภังสัพพาพิชาพิสมโลภังสัพพตันหังสัพพปันหังสัพพกามังสัพพกิเลสัง สัพพสังกิเลสังสัพพวิสังกิเลสังสัพพปฏิปกิเลสังสัพพปกิเลสังสัพพตสุปกิเลสังสัพพโสรสุปกิเลสังสัพพวิปัสสนุปกิเลสัง สัพพโกทังสัพพราคังภวันตุเมติยังกินจิกุสลังกัมมังกัตตพังกิริยังมะมะกายเยนวาจามนัสสาติตเสสุขตังกตังเยยถาคตโพธิสัตตาสัญญโนอัติเยจะยถาคตโพธิสัตตาอสัญญโนกตังปุญญาพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต เยตังกตังสุวิธิตังทินังปุญญาพลังมยา เยจตถานาชานันติเท
วาคัน
ตวานิเวทยุงสัพเพโลกัมหิเยสัตตาชีวันตาหารเหตุกา
มนุญยังโภชนัง
สัพเพละพันตุมมาเจตสติอาชมยาอปาจเวคิตวายโยปินดาปาโตปริพุตโต โสเนวะทวายานามาทายานามันดนายานวิภูสนายายาวาเทวาอิมาสกายาสถิติยายาปนายาวิหิงสุปราติยาวรมหาพรหมปัญญาจริยานุขหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสวิหารโรจาติปฏิสังขายโยนิโสปินดปาตังปฏิเสวามิเนวาทวายานมาทายานมันดนายานวิภูสนายา ยาวาเทวาอิมาสกายาสถิติยายาปนายาวิหิงสุปราติยาวรมหาบรหมปัญญาจริยานุขหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสวิหารโรจาติ